เรามาล้างเพลากันก่อนนะครับ ล้างขนาดเพลาเสร็จได้แล้วแล้วเราค่อยกลึงเกลียวนะครับ กลึงเกลียวเพลานะครับเพลาปั๊มนะครับมันเป็นเพลาปั๊ม เราต้องล้างวงนอกให้ได้ขนาดก่อน เสร็จแล้วเราถึงจะได้กลึงเกลียวได้นะครับ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เริ่มกลึงเกลียวได้เลยนะครับ เริ่มกลึงเกลียวได้เลย พอเราได้ขนาดไปแล้วครับ อันนี้เป็นเกลียวมิลนะครับเกลียวมิล 2.0 นะครับ 2.0 รอบที่2นะครับ รอบที่2รอบนี้เป็นรอบที่3นะครับ รอบนี้เป็นรอบที่3ต่อไปเป็นรอบที่4นะครับ รอบนี้รอบที่4เดี๋ยวเป็นรอบสุดท้ายครับรอบนี้รอบสุดท้ายก็ น่าจะได้แล้วครับ เรามาดูนะครับว่า รอบที่4รอบสุดท้าย มันจะเข้าหรือเปล่า เราดูครับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ น่าจะได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองครับว่ามันจะเข้าไหม เรียบร้อยครับ เข้าแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงให้ดูใหม่นะครับ